สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พันจะมาแต่งหน้าลุควันตรุษจีนกันนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นเลย outfit วันนี้แล้วก็ makeup วันนี้นะคะ จะเป็นลุคแบบแดงๆต้อนรับวันตรุษจีน พร้อมที่จะรับอั่งเปานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า makeup วันนี้พันแต่งยังไง ไปดูกันเลย โอเคกลับมาที่หน้าสดนะคะ อันนี้พันลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ลงกันแดด ก็วันนี้พันจะใช้กันแดดของตัวนี้นะคะ อันนี้พันจะใช้ไม่เหมือนคลิปก่อนๆหน้านี้เลยนะ เพราะว่าอันนั้นหมดแล้วแล้วก็มันยังไม่มีโปรโมชั่นลดราคาพันก็เลยเอาตัวนี้มาไว้ก่อน ก็ใช้ดีเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเขาจะไม่ได้มันวาวเหมือนตัว Banana Boat ที่พันใช้ทุกคลิปนะคะ อันนี้เขาจะให้แบบเป็น matte matte หน่อย ต่อมานะคะ พันก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline New York นะคะ ตัวนี้เลย cushion วันนี้นะคะ พันก็จะใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู เหมือนเดิมเลย รุ่นนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสี ศูนย์สอง Caribbean Coral นะคะ จะเห็นว่าพอลงไปที่หน้าพันเนี่ย แล้วมันจะออกเหลืองนิดนึง เพราะว่าหน้าพันจะออกขาวชมพูนะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก มันก็โอเคอยู่นะ
แต่จริงๆก็อยากให้มันมีสีที่ออกขาวอมชมพูนะทุกคน มันจะได้แบบเออ match กับคนที่ผิวขาวอมชมพูด้วย
อันนี้ก็จะเป็น finish ผิวนะคะทุกคน ต่อมานะคะ พันก็จะเขียนคิ้วนะคะ เป็นของ โฟร์ ยู ทู Brow National Wood นะคะ ตัวนี้เลย พันเลือกมาให้มันตรงกับสีผมพันนะคะ ก็จะเป็นสี ศูนย์สาม Deep Brown นะทุกคน เดี๋ยวพันจะเขียนให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสี Deep Brown นะคะ พันเลือกให้มันแบบเข้ากับสีผมพัน จะเป็นน้ำตาลออกน้ำตาลแดงๆนะทุกคน วันนี้คิ้วก็จะให้มันโค้งๆนิดนึง อาจจะไม่ได้ตรงแบบตอนที่พันแต่งหน้าแนวเกาหลีนะทุกคน ก็จะปัดขนคิ้วก่อน ดูว่าเราจะวาดยังไงดีนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทรงคิ้วที่พันวาดนะคะ มันจะแบบโค้งนิดนึงตรงนี้นะคะ จะมีความโค้งนิดหน่อย เพราะว่าพันไม่อยากให้มันตรงแบบสาวเกาหลีมากเกินไป ต่อมานะคะเรามาปัดแก้มกัน พันก็จะให้มีความลุคแบบแดงๆหน่อย เพราะว่าเสื้อเราแดงแล้ว แก้มเราก็ต้องแดงด้วย พันก็จะใช้เป็นของ Oh My Tint นะคะตัวนี้ อันนี้จะเป็นลิปนะ แต่ว่าสีมันได้มาก พันก็เลย จะมาทาแก้มด้วยนะคะ เดี๋ยวพันสวอชให้ดูนะทุกคน ว่ามันแดงขนาดไหน
นี่นะคะก็จะเป็น แก้มของเรา สีประมาณนี้เลยนะคะ
วันนี้พันก็จะปัดแก้มให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ให้มีความแบบ ลูกสาวขี้เล่น สาวขี้ซน ซนๆหน่อยนะคะ พร้อมรับอั่งเปา พันเห็นว่าแก้มมันยังออกโทนชมพูไปนิดนึงนะคะ พันจะเติมเป็นของ Oh My Blush สีนี้เลยนะคะ แล้วก็จะพันก็จะปัดให้มัน แดงขึ้นหน่อยนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ทาแก้มเสร็จแล้วเรียบร้อย เห็นว่าหน้าพันแบบ เป็นลูกท้อเลยทุกคน เขาใช่ลูกท้อหรือเปล่า มันแบบ เป็นตูดลิง พันก็จะมาทาตากันต่อไปเลยนะคะ พาเลตแรกที่พันจะใช้นะคะ เป็นของ Pink Fat ตัวนี้นะคะ อาจจะมีความเขลอะนิดนึง อันนี้พันก็จะใช้สีตรงกลางตรงนี้นะคะ มาทาบนเปลือกตาก่อน ถัดมานะคะ พันก็จะใช้เป็นสีเข้มขึ้นมา ตัวนี้นะคะ เอามาทาให้มันชิดขอบตาบน ต่อมานะคะ พันก็จะใช้ palette ของ โฟร์ ยู ทู เป็นรุ่น Grain of Sand เบอร์สิบนะคะ พันก็จะใช้สีนี้นะคะ มาทาตรงกลางตาตรงนี้เลย แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ มาทาตรงหัวตา ต่อมานะคะ พันก็จะไฮไลท์จมูกนิดนึงนะคะ พันจะใช้เป็นของ Can Make Shading Powder นะคะ ตัวนี้เลย พันก็จะไฮไลท์ตรงช่วงนี้นะคะ
ลากกับคิ้วมาเลย
แล้วก็จะไฮไลท์ด้วยของ Palette โฟร์ ยู ทู นะคะ เอามาแต้มตรงนี้ ก็ตรงจมูก ต่อไปนะคะ พันก็จะมากรีดอายไลเนอร์เพื่อเพิ่มความเป็นสาวจีนมากขึ้นนะคะ ตาเราก็ต้องเฉียวๆหน่อย พันก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะของ Pink Fat ตัวนี้นะคะ พันจะพยายามกรีดให้มันเฉียวๆ แบบว่าปึ๊บขึ้นไปเลย
แต่ก็จะพยายามนะคะทุกคน เพราะว่างานกรีดอายไลเนอร์นี่มันยากมากๆ ต้องแบบฝึกมือให้นิ่งเลยนะคะทุกคน
โอเค หลังจากที่เรากรีดตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พันจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ เอามาเขียนตรงหัวตาตรงนี้นิดนึงนะคะ
เมื่อกี้พันพูดไม่ชัดใช่ไหม พันพูดนิดนึงเป็นนิดหน่อยอย่างนี้
คำมันปนกันในหัวนะคะทุกคน หนึ่ง ตาเราก็จะดูแบบเฉียวขึ้นมานะคะ เป็น curve อย่างนี้เลย แล้วก็ใช้ที่เขียนคิ้วเหมือนเดิมนะคะ มาทำ dolly eye กัน แล้วก็จะใช้ไฮไลท์ของ palette ตานะคะ มาทำ dolly eye ตรงนี้ด้วย ว่าตาเราแบบ อู้ ดูแบบ ตื่นแล้วอะ ตื่นเต็มที่เลย แล้วก็มาดัดขนตากันนะคะ แล้วก็จะใช้มาสคาร่าตัวเดิมเลยนะคะ เป็นมาสคาร่าเขียวในตำนานต่อมานะคะก็จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็คือการทาลิปสติกนะคะ วันนี้พันก็จะใช้เป็นของ Oh My Tint ทั้งสองอันเลย อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ พันจะทา ศูนย์เจ็ด ก่อนแล้วก็จะใช้เบอร์ ศูนย์หก นะคะ ทาด้านในเน้นทาแบบว่าให้มันออกข้างนอกนิดนึงนะคะทุกคน ปากมันจะดูแบบฟูขึ้นมา ก็สุดท้ายนะคะ พันก็จะลงแป้งนิดนึงนะคะ เป็นของ Pond's นะคะ ให้หน้าเราไม่มันเกินไป เพราะว่า เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก
ตรงนี้แล้วก็ T-zone นะคะ
ก็เป็นอันเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดู finish look กัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ พันฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย